อ่ะและสำหรับทางเข้านะครับสำหรับโกดังบางนาครับรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนย์นะครับนี่ครับอันนี้คือกำแพงไบเทคบางนานะครับแล้วก็ก็จะอยู่ติดกันเลยนะครับจะมีคำว่าป้ายไวนิลนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เข้าซอยนี้มาเล็กๆนะครับ เข้ามานะครับก็จะเจอกับโกดังนะครับรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนย์ครับเอามาขายนะครับในชื่อของ RDD Car Center นะครับ ผมก็จะเดินไปพร้อมๆกับทุกคนเลยนะครับ ตอนณปัจจุบันนี้รถเข้ามาแล้วน่าจะราวมาสักห้าร้อยคันได้แล้วมั้งฮะประมาณนั้นนะครับทั้งสองโกดังเลยนะครับก็มีตั้งแต่รถที่เป็นรถเก๋งนะครับ Altis นะครับ Vios นะ Camry นะครับ ล่าสุดก็มี Yaris ด้วยนะครับก็เป็นรถหลุดๆมานะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโตโยต้าซะส่วนใหญ่นะอันนี้คือทางเข้านะครับก็มาจอดรถแถวๆนี้นะครับนี่จอดตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้อันนี้ผม เปิดให้ดูตั้งแต่แรกเลยครับแล้วก็เข้าก่อนเข้ามาคุณก็แลกบัตรนะครับที่หน้าป้อมก่อนนะครับจะมี เจ้าหน้าที่นะครับในการแลกบัตรนะครับแล้วก็ก่อนที่เข้ามาก็ แจ้งผมไว้ล่วงหน้าก่อนนะครับสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับจะได้มา รับกันนะครับ พอเข้ามาเสร็จนะครับก็จะเจอกับโกดังนะครับที่ในส่วนของจอดกับรถหรูนะครับด้านทางข้างในนี่นี่ยันนี่เลยฮะมียันเอาผ่านแล้วเพิ่งเข้ามาใหม่ครับทางนี้จะเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็มี Hyundai นะครับ เอช วัน แล้วก็มี Fortuner อยู่สี่คันนะครับเป็นปียี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองแถวๆนี้ครับมียัน บี เอ็ม Benz นะครับ บี เอ็ม ขายหมดแล้วเหลือ Benz มีสองคันนะครับ ซี สอง ศูนย์ ดี นะครับ คันหนึ่งนะแล้วก็ E-Class คันหนึ่งครับ อ่ะมาแล้วก็ในส่วนของในโกดังนะครับ ที่เป็นโซนนอกนะครับที่อยู่ติดกับไบเทคบางนาเนี่ย ก็ณปัจจุบันนี้ก็เป็นรถใหญ่นะครับรถใหญ่มากนะที่เข้ามารถประมาณสักห้าร้อยคันได้เลยนะครับนี่รถที่เข้ามาจะจอดฝั่งนี้ก่อนนะครับจะยังไม่มีราคามาก่อนนะครับจะต้องรอตรวจสอบสภาพรถก่อนนะว่ารถนะครับอย่างคันนี้ Fortuner นะครับเข้ามาตรวจสอบก่อนว่ามีริ้วรอยตรงไหนบ้างนะครับแล้วก็มีเป็นเกรดอะไรมีชนไม่ชนนะครับ เอ บี ซี ไม่มีชนครับ D มีชนไม่เข้าคานครับส่วน E มีชนแต่คานนิดนิดนึงครับไม่เสียโครงสร้างหลักนะครับสามารถขับได้โดยปลอดภัยนะแต่ว่าราคาถูกสุดนะครับและที่เราเห็นนะก็จะมีบรรยากาศของลูกค้านะที่เข้ามาดูรถนะครับ อ่ะก็เปิดเข้ามาก็จะเจอรถตู้ก่อนเลยนะฮะรถตู้มีประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคันนะครับแล้วก็มี Vios ด้านโน้นนะครับ อ่ะโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ แคปนะแคปจะเข้าประมาณสักร้อยกว่าคันนะครับได้แคปปียี่สิบเอ็ดนะฮะ นี่ก็มี Vios นะครับ สีขาวมีทั้งสีขาวและสีเงินนะครับ Vios เห็นไหม แถวหนึ่งครับมันจอดรถได้ประมาณสักสี่สิบสี่คันได้มั้งครับประมาณนี้นะแคปนะครับสีขาวสีเงินนะครับหัวเดี่ยวนะแล้วก็รถเก๋งนะครับเห็นไหม ก็จะมีรถสไตล์นี้นะครับเป็นรถแบบว่าตลาดตลาดหน่อยนะครับ อ่าแล้วก็มีสี่ประตูยกสูงนะครับ สี่ประตูยกสูงเป็น Prerunner นะน่าจะเป็นปียี่สิบเอ็ดนะครับ ราคาห้าแสนกว่าบาทแหละนะราคาไม่เปิดนะตอนนี้นะ ก็เป็นช่วงแบบเอ่อเพิ่งรถเพิ่งเข้ามานะครับเห็นไหมฝั่งนู้นก็จะมียันหัวเดี่ยวนะครับที่เป็นแบบตีตู้ทึบนะครับแล้วก็มีพวกโครงทรงโครงส้ม ราคาทุกคันครับจะไม่เก็บแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะเป็นราคาที่ต่ำกว่าตลาดประมาณแสนหนึ่งนะครับในทุกๆคันนะฮะ อ่ะพอมาด้านนี้นะครับรถตู้มันจอดเกยมาทางนี้เลยนะเพราะว่ามาเยอะมากนะครับสำหรับรถตู้นะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ปียี่สิบนะครับนี่สี่ประตูมีทั้งยกสูงแล้วก็ตัวเตี้ยนะครับ แล้วก็เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะครับมีเกือบเกือบทุก segment เลยนะ Altis ก็มีมาจอดตรงนี้ด้วย แล้วก็ที่มาเป็น rare ๆหน่อยนะครับ item item rare นะก็จะมี Isuzu สี่ประตู Highlander นะครับนี่เกียร์ออโต้มีทั้งหมดสามคันนะครับนานๆมาทีนะ สี่ห้า เดือนมาทีหนึ่งนะครับ แล้วก็โครงส้มตอนนี้เป็นปียี่สิบสองนะครับยังไม่มีราคาเหมือนกันนะเห็นไหมรถจอดเต็มลานเลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ให้ดูอัปเดตกันวันที่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็รถตู้นะครับนี่รถตู้เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ครับเป็นของพวกราชการนะครับของกระทรวงต่างๆนะครับ นี่เลยนะฮะ ก็ภูมิใจนำเสนอนะสำหรับรถตู้นะครับ เห็นไหมจอดกันแถวละสี่สิบคันสี่สิบคันอะไรเงี้ยมีทั้งหมดกี่แถวอ่ะเยอะหมดแล้วก็ที่เห็นนะมีมาเจสตี้ด้วยครับสีขาวสี่คันนะครับ แล้วก็ยังมีโกดังเทพารักษ์อีกนะครับนี่ฮะนี่ข้างหลังของของผมเป็นไบเทคบางนา อ่ะโอเคนี่คือก็หมดหมดลานแล้วนะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถโทรได้มาที่ศูนย์ แปด สองครับ ห้า ห้า ศูนย์ ห้า หก ห้า หกครับกับ OFF CAR อาคเนย์ครับผมก็มีทั้งบ้านดำบ้านแดงนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับนะโอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ